สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นอยากเจอเราไหมนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเขาคิดยังไงนะคะและเขาอยากเจอเราหรือเปล่านะคะก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมค่ะอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะนึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าเขาคนนั้นอยากเจอเราไหมนะคะค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะมิวก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck เช่นเคยนะคะนับจากซ้ายมือของเพื่อนๆค่ะ deck ที่หนึ่งค่ะ deck ที่สองนะคะ deck ที่สามค่ะสะดุดตานะคะไพ่ deck ไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะสวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะเขาคนนั้นอยากเจอคุณไหมนะคะค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะค่ะเขาคนนั้นนะคะเขาอยากเจอคุณหรือเปล่านะคะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูพลังงานของเขาก่อนนะคะเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันค่ะพลังงานของเขาคนนั้นนะคะโอ้แปดดาบนะคะแปดดาบใบแรกเลยพลังงานเขาค่ะ The Empress นะคะอืมสอไอ The Lover นะคะขออภัยค่ะพลังงานของเขาค่ะ Temperance ค่ะว้าว พลังงานของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาติดค่ะ เป็นแปดดาบนะคะเขาติดเขาติดอะไรคะเขาก็ติดคุณนี่แหละนะคะ ค่ะตัวเขาเองนะนะคะเขาก็เป็น The Empress นะคะเขาเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลยแต่เขาติดอะค่ะเขาติดเขามาติดคุณเนี่ยเขาอาจจะ อ่าเหมือน มีเลเวลอะไรที่มากกว่าคุณนะคะเขาอาจจะทำงานดีกว่านะคะ การเงินเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างโปรไฟล์นะคะ ค่ะและเขาเองนั้น เขาเหมือนกำลังตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะในที่นี้นะคะก็คือคุณนี่แหละ นะคะ Temperance นะคะเขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขานั้นสามน่าจะ สามารถปรับจูนเข้าหากันได้นะคะคือ สามารถที่ว่าจะมารวมกันได้ค่ะ ในที่นี้นะคะคำว่ารวมนะคะมิวก็คิดว่า น่าที่จะคบหากันได้อะค่ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะแล้ว เขาคนนั้นเขารู้สึกยังไงคะ เขาอยากเจอคุณไหมนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากเจอคุณหรือเปล่าคะ แปดไม้เท้าค่ะว้าว หกถ้วยกันนาน ความรู้สึกของเขาค่ะ The Hermit นะคะอืม ราชาถือไม้เท้านะคะ ถามว่าความรู้สึกของเขานะคะเขาอยากเจอคุณไหมนะคะอยากสิคะเนี่ยอยากจะมาหาอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะหกถ้วย อยากจะมาทำความรู้จักกับคุณนะคะนี่นะคะ Hermit คือแบบ อยากศึกษานะคะดูใจคุณนะคะ ทั้งหกถ้วยทั้ง Hermit นะคะอยากจะมารู้จักคุณอยากให้คุณนั้นรู้จักเขานะคะเพราะตัวคุณเองนั้นมี passion ต่อเขามากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ตอบคำถามแล้วนะคะเขาอยากเจอคุณไหมเขาอยากเจอค่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ แล้วถ้าเขาอยากเจอคุณอย่างเงี้ยแล้วเขาจะ take action ยังไงอะคะ ดูการ take action ของเขากันนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ ห้าถ้วยค่ะว้าว ห้าถ้วยทำไม Tower ค่ะอ่า เด็กถือไม้เท้าค่ะอุยตายแล้วน่าสงสารเหลือเกิน สี่ไม้เท้านะคะ อือหือ เขาจะ take action อะไรไหมนะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เขา take action ไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ เป็นห้าถ้วยนะคะ เขาร้องไห้นะคะ เห็นไหมคะ เขาร้องไห้เสียใจนะคะ เป็นทุกข์ใจมากๆเลย เพราะว่าการที่มี Tower ขึ้นมานะคะ มิวคิดว่าน่าจะเป็น ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ มีการล็อกดาวน์นะ การเดินทางไปมาหาสู่จะเป็นไปได้ยากนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถ take action ได้ค่ะ ค่ะ แต่ไพ่บอกว่าถ้าสถานการณ์ขออภัยค่ะ สถานการณ์คลี่คลายลงนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาจะมาแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเขามี passion มากเลยกับคุณเนี่ยค่ะ ยังไงเขาจะมาหาคุณให้ได้นะคะ เพราะคุณเป็นอีกครึ่งหนึ่งของเขาค่ะ อีกครึ่งหนึ่งของเขาก็คือว่าคุณนั้นเป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยอะค่ะนะคะ รอการมาพบเจอกันเท่านั้นเองอะค่ะ อืม ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่านะคะ ตอนนี้เขาติดค่ะ ทั้งที่ตัวเขาเองนะคะ เขาก็เป็นคนที่ perfect นะคะ แต่เขามาตกหลุมรักคุณนะคะนะคะ เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ น่าจะเข้ากันได้ดีค่ะ ค่ะ และความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากเจอคุณไหม เขาอยากเจอค่ะ เขาอยากนำความรักของเขานะคะนำหัวใจของเขานะคะ มาแลกเปลี่ยนกับคุณนะคะ ค่ะ มาทำการศึกษาดูใจกันกับคุณเนี่ยค่ะ จะได้รู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ เพราะคุณนั้นมี passion ต่อเขาไงคะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ การ take action ของเขานะคะ มิวคิดว่าเร็วๆนี้นะคะ เขายังมาไม่ได้หรอกค่ะ ค่ะ เพราะด้วยสถานการณ์อันเลวร้ายณปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ บางคู่กรณีก็อาจจะ มีปัญหาเกิดมาแบบกระทันหันนะคะ บางคู่กรณีนะคะ อันนี้เป็นบางคู่กรณีนะคะ อาจจะมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ปุบปับกระทันหันนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ เป็นงานที่ว่าเข้ามาอย่างเร่งด่วนนะคะ ค่ะ จึงทำให้เขานั้นคลาดกับการที่ว่าจะได้มาพบกับคุณนะคะ ค่ะ แต่เมื่อเขาสะสางอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะคะ passion ของเขานั้นโอ้โห สูงมากค่ะ เขาจะมาหาคุณค่ะ และเขาก็จะมาหาคนที่แบบเขารักอะค่ะ คนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คนที่เขาอยากสานความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะอะไรอะไรก็ ไม่ work เลยค่ะ นะคะยังไงถ้าคุณมีใจให้กับเขานะคะก็รอเขาก่อนนะคะเราต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยค่ะ ค่ะไม่ใช่ไปงองแงงงองแงงเขาไม่ได้เขาทำไมเธอไม่มาทำไมเธอไม่มาหาฉันนะคะค่ะก็เพราะว่าด้วย มันเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ใช่แค่คู่ของคุณอย่างเดียวนะคะเป็นเกือบทุกคู่อะค่ะ คิดถึงกันใจแทบขาดแต่มาหากันไม่ได้นะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะอยากเจอคุณไหมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเขาอยากเจอคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูพลังงานของเขานะคะที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดยังไงอะคะ พลังงานของเขาค่ะ The High Priestess นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะว้าว พลังงานของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ หกถ้วยค่ะว้าว ห้าเหรียญนะคะ พลังงานของเขานะคะที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะเขาบอกว่าคุณเป็น The High Priestess นะคะคุณ ดูลึกลับอะค่ะดูน่าศึกษาดูใจนะคะคือแบบอยากเรียนรู้คุณนะคะนี่นะคะและเขาเองนะนะคะเขาก็ มันรู้สึกว่าเขาก็ ชอบคุณนะคะเนี่ย นี่นะคะเป็นราชาถือถ้วยนะคะเขานั้นเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยกันได้นะคะเนี่ย เป็นรักต่างวัยกันนะคะเขาหรือคุณนะคะ อาจจะมีใครที่อายุ มากกว่ากันนะคะนะคะ แต่เขาเองนะคะ เขาก็อยากทำความรู้จักกับคุณนะคะหกถ้วยอ่ะอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ อยากจะ อ่าเรียนรู้คุณให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองนะคะ เขาก็เหงาเหมือนกัน ว้าว คุณน่าจะมาเจอกับคนที่ เขาอยู่ตัวคนเดียวก็ได้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า อ่ะเขาอาจจะมี คู่ของเขาก็ได้นะคะ มีแฟนของเขา แต่ว่าแฟนของเขานั้นมันได้จากไปอะค่ะ คำว่าจากไปนะคะ เขาอาจจะ เลิกลากัน หรือว่าเขาอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้นะคะทำให้เขานั้นรู้สึกแบบเหงาอะค่ะ โดดเดี่ยวอะค่ะ เขาจึงอยากเจอกับอยากเจออยากรู้จักคุณนะคะ นะคะ เดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้ว ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณดีกว่านะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไงนะคะ เขาอยากเจอคุณไหม เขาคนนั้นนะคะ เขาอยากเจอคุณหรือเปล่าคะ The Fool ค่ะ ว้าว ราชาถือไม้เท้านะนั่น สองไม้เท้านะคะ อือหือ นั่น แปดไม้เท้าค่ะ ถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากเจอคุณนะคะนี่นะคะ The Fool นะคะ เขาพร้อมเสี่ยงอะค่ะ พร้อมเสี่ยงที่จะมาเจอกันกับคุณนะคะ เพราะคุณนั้นมี passion ต่อเขาอะค่ะ นะคะทำให้เขานั้นรู้สึกแบบ อยากจะเริ่มต้นนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ The Fool นะคะ พร้อมเสี่ยงพร้อมเริ่มต้นนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คุณนั้นน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ เนี่ย เป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์ได้นะคะ บางคู่กรณีเนี่ยเขา มอง อ่า มองอุปกรณ์ของเขาอะค่ะ อาจจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือว่า อ๋อขอไปค่ะ ก็ต้องเป็นโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะไม่โทรศัพท์ก็คอมพิวเตอร์ค่ะ คือว่า เอ๊ะ คุณนั้น on อยู่หรือเปล่า คุณเข้ามาทักทายอะไรเขาหรือเปล่าอะค่ะมึงเขาคอยสังเกตอยู่นะคะ นี่นะคะ เขาคนนั้นนะคะ อยากจะมาหาคุณเลยค่ะ อยากเจอคุณนะคะ บางคู่กรณีนะคะ ถ้าเป็นเดทออนไลน์รักออนไลน์ที่ยังมาไม่ได้นะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณค่ะ อยากจะติดต่อสื่อสารคุณมากๆเลยนะคะ ว้าว ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ และแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาจะ take action อย่างไรคะ ราชาถือเหรียญค่ะ ว้าว หนึ่งไม้เท้านะคะนั่น เขาจะ take action อะไรคะ Death ค่ะว้าว ไม่ต้องตกใจ Death นะคะ สี่เหรียญนะคะอืมเขาจะ take action อะไรไหมนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขาคนนี้นะคะเขาจะไม่ take action หรอกค่ะเขาจะอยู่นิ่งๆนะคะรอให้คุณนั้นเป็นคน take ค่ะให้คุณติดต่อเขาไปนะคะนี่นะคะเมื่อคุณติดต่อเขาไปนะคะเขาจึงจะเริ่มสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณนี่เพิ่งจะพบเจอกันหรือเปล่านะคะค่ะเนี่ยค่ะ ใบปิดจบเป็นสี่เหรียญนะคะเขาจะรอคุณอยู่อะค่ะรอการติดต่อไปของคุณนะคะอืม เขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่า บางคู่กรณีนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะเขาอาจจะแบบว่าเออ เขาไม่กล้ารุกคุณอะนะไม่กล้าที่จะ รุกคุณแบบว่า ติดต่อคุณก่อนนะคะ เหมือนบุกคุณนะคะเขาจะให้คุณนั้น อ่าติดต่อเข้าไปนะคะเหมือนว่าเออตอนนี้คุณพร้อมไหมเรามา เรามาคุยกันนะหรือว่าคุณส่งข้อความไปก่อนนะคะแล้วเขาก็จะได้ตอบกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็มีประมาณว่านะคะเขาคนนั้นนะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะคะ น่าศึกษามากๆเลยค่ะเขาเองนั้น เขาก็ชอบคุณนะคะเขาก็อยากจะมา แลกเปลี่ยนนะคะทำความรู้จักกับคุณนะคะเพราะตัวเขาเองนั้นเขากำลังอยู่ในช่วงของคนที่มีความเหงาอะค่ะ นะคะแต่นี่ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่า อ่าคู่กรณีของคุณนะคะเขามี เขามีคู่กรณีของตัวเองหรือเปล่านะคะ คือว่าเขานั้น อ่าแยกกันอยู่หรือว่า อ่าตอนนี้นะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเลิกลากันไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะสังเกตได้ดีนะคะศึกษาให้ดีค่ะ ค่ะและตัวเขาเองนะคะเขาอยากเจอคุณไหมนะคะเขาอยากเจอคุณค่ะเพราะว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ คือพร้อมจะเสี่ยงอะค่ะคุณมี passion ต่อเขานะคะคุณกับเขาน่าจะเป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์อะค่ะ นะคะ เขาก็มองแต่อุปกรณ์สื่อสารของเขาอะค่ะว่าจะมีข้อความมาไหมคุณได้ on หรือเปล่าคุณจะทักเขาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะถ้าเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์นะคะบางคู่กรณีก็ เขาก็อยากจะคุยกับคุณนะคะเขาอยากจะ ไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ค่ะเขาเองนะนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มาเจอได้เขาก็อยากเจอหน้าคนแบบตัวเป็นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นรักทางไกลเดทออนไลน์ที่ยังมาไม่ได้ คือเขาก็อยากจะติดต่อนะคะ สานความสัมพันธ์กับคุณโดยการที่ว่า อ่า ใช้สื่อออนไลน์ไปก่อนนะคะนะคะ และแนวโน้มนะคะเขาจะทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ take action หรอกค่ะ เขารอให้คุณ take นะเขาอาจจะมีอีโก้ในตัวของเขาเองนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นคนนิ่งๆอะค่ะ นะคะ รอคุณทักไปหาเขาก่อนนะคะ รอคุณให้คุณเป็นคนเริ่มอะค่ะ เริ่มความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า อ่า คุณอาจจะ ติดต่อเข้าไปนะคะ ส่งข้อความไปหรือว่าคุณ อ่า วิดีโอคอลหาเขาอะค่ะ แล้วเขาก็จะ รับวิดีโอคอลของคุณนะคะ จะรับสายของคุณจะ อ่านข้อความจากคุณนะคะค่ะ เมื่อคุณเริ่มต้นนะคะ เขาก็จะเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใบปิดจบเป็น เป็นสี่เหรียญนะคะ ก็คือเขาไม่ take ค่ะ เขาจะให้คุณ take ก่อนนะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบเขานะคะ คุณ take ไปก่อนเลยนะ เพราะคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ เขาไม่ take หรอกค่ะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ การที่ว่าเราจะ อ่าส่งข้อความไปนะคะ หรือว่าถามเขาว่าเออโอเค ตอนนี้คุณว่างหรือเปล่า เรามาคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใช่ไหมนะคะ เราก็ถามเขาไปตรงๆ ถ้าเขาว่าง เราก็จะได้คุยกัน ถ้าเขาไม่ว่าง อ่า ก็ไม่เป็นไร ก็คุณทำงานอยู่ฉัน ไม่ว่างก็คือยังไม่คุย อ่า อย่างนี้ก็จะดีกว่านะคะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ อยากเจอคุณไหมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึง เขาอยากเจอคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูพลังงานของเขานะคะ ที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ จัสติสค่ะว้าว เขาคิดยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ อืม The Hangman นะคะ ว้าว สิบเหรียญนะคะ พลังงานของเขานะปัจจุบันนี้นะคะ ที่เขาคิดกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขากำลังอยู่ช่วง ตัดสินใจอะค่ะนะ ตัดสินใจว่าเขาจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขานั้นต้องใช้ความพยายามมากๆเลยค่ะที่จะเข้าหาคุณนะคะคุณอาจจะมีกำแพงใส่เขานะ ค่ะทำให้เขานั้นต้อง ใช้ความพยายามของตัวเองอะค่ะและตัวเขาเองนั้นนะคะเขาก็ติดค่ะ เขาก็ไปไหนจากคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ The Hangman นะคะแขวนตัวเองไว้กับความรู้สึกเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาเองนะคะเขาคิดว่าเขามาเจอคนที่เขา อยากจะมีครอบครัวด้วยอะค่ะ นะคะ คือคุณนี่แหละที่ว่าเขาอยากจะมีครอบครัวด้วยนะคะอยากจะอยู่กินกับคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วเขารู้สึกยังไงคะกับคุณนะคะเขาอยากเจอคุณหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยากเจอคุณไหมคะ เจ็ดดาบนะคะว้าว ห้าเหรียญนะคะอืม มิวรู้แล้ว เขาอยากเจอคุณไหมคะ สามดาบค่ะอุตตะ แม่เจ้า หนึ่งไม้เท้านะคะถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมเขาก็อยากเจอคุณนะคะแต่เขาไม่กล้าหรอกนะคะนี่นะคะ เขาบอกว่าเขาขอแอบมองคุณนะคะขอแอบแอบดีกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าเขากำลังตัดสินใจอยู่อะค่ะเห็นไหมคะ เจ็ดดาบขึ้นคู่กับ ขยายจัสติสนะคะ คือหมายความว่าเขากำลังชั่งใจใช่ไหมคะว่าเขาจะยังไงต่อดีนะคะตอนนี้นะคะเขาอยากเจอคุณไหมเขา อ่า เมื่อกี้มีบอกว่าอยากเจอใช่ไหมคะขอไปค่ะเขายังไม่อยากเจอคุณตอนนี้หรอกค่ะเพราะเขายังไม่พร้อมนะเนี่ยค่ะขึ้นคู่กับห้าเหรียญนะคะเจ็ดดาบกับห้าเหรียญคือเขายังไม่พร้อมอะค่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมนะคะแล้วเขามาเจอกับคุณอะ เขาก็ต้องผิดหวังแน่นอนเสียใจแน่นอนนะคะ ค่ะความไม่พร้อมของเขานี่น่าจะเป็นทางด้านความรู้สึกมากกว่าค่ะ ความรู้สึกที่แบบว่าเขาเป็นคนขี้อายไงคะไม่กล้าเจอหน้าค่ะนะคะแต่เขาเองนะนะคะ เขาอยากจะสานความสัมพันธ์นี้นะคะอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะอยากจะคบหาดูใจกับคุณนะคะแต่มันล่องลอยอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะคือว่ามือนี่ยังไม่เอื้อมมาจับเลยค่ะเพราะด้วยว่าตัวเองนั้นนะคะ เป็นคนที่ มิวคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนขี้อายนะคะเป็นคนขี้อายเมื่ออายแล้วก็ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมค่ะตัวเองไม่ดีพอที่ว่าจะมาเจอหน้ากับคุณนะคะมาเจอกับคุณแบบตัวเป็นๆหรือว่า จะเป็นเจอกันทางสื่อออนไลน์ก็แล้วแต่ค่ะ คือเขายังไม่พร้อมอะค่ะ เขากลัวความผิดหวังนะคะ อืม อ่า ในเมื่อเรามาเจอคนขี้อายนะคะ จะทำไงดี ค่ะเดี๋ยวมิวจะถามต่อไปนะคะ และแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเมื่อเขาไม่กล้ามาเจอหน้าคุณเนี่ยค่ะ แนวโน้มเขาจะทำอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปอะค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะอ่ะเออใช่ค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ เด็กค่ะ ว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ สามถ้วยค่ะ ว้าว เด็กถือถ้วยค่ะ นั่นแน่ ค่ะ แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณรอคอยเขาหน่อยนะคะ นี่นะคะ เจ็ดเหรียญขยายเจ็ดดาบนะคะ ให้เขานั้นมีความกล้าก่อนค่ะนะคะ ให้เขารวบรวมความกล้าของเขานะก่อนนะคะ เมื่อเขากล้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดทขยายห้าเหรียญนะคะ เมื่อเขากล้าขึ้นมาเมื่อไหร่แล้ว ความที่แบบว่าเขาไม่พร้อมนะคะ จะหายไปค่ะ คุณจะได้พบเจอกันนะคะ นี่นะคะ จะมีการ นัดมาพบเจอหน้ากันแน่นอนเลยค่ะ นี่นะคะ เขาอาจจะชวนคุณไปทานอาหารนะคะ ไปนั่งดื่มนั่งกินนั่งพูดคุยด้วยกันก็ได้ค่ะ ค่ะนี่นะคะ เขาอยากมาเจอคุณแน่นอนนะคะ ค่ะ และเขาก็จะ นำความรักของเขานะคะ มาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ มาเติมแต่งความ อ่า เรื่องราวความรักนะคะ สีสันให้กับคุณนะคะ ค่ะ พ้นการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่านะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ค่ะ เขากำลังชั่งใจอยู่ว่า เขาจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เขาจะทำยังไงดีอะค่ะ จะเข้าหาคุณมันก็ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะ เพราะรู้สึกว่าคุณนั้นจะมี กำแพงเยอะอะค่ะ คำว่ากำแพงนี่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งเองนะคะ อาจจะเป็นสังคมรอบข้างคนรอบข้างคุณนะคะ นะคะ จึงทำให้เขานั้น คิดแต่เรื่องคุณเนี่ยแหละค่ะ ว่าจะทำยังไงดีนะ เขาติดด้วยค่ะ นะคะ ติดอยู่กับความคิดของเขาเนี่ยแหละค่ะ เขามาเจอคนที่แบบอยาก สร้างครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ และถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมนะคะ เขาบอกว่าเขายังไม่อยากเจอค่ะ เขาอาย เขายังไม่พร้อม ถ้ามาเจอตอนไม่พร้อมเนี่ยค่ะ ถ้าคุณเห็นหน้าเขาคุณอาจจะไม่เอาเขาก็ได้นะคะ แบบเห็นกันแบบตัวจริงๆเนี่ยค่ะ คุณอาจจะไม่เอาเขาก็ได้นะคะ เขากลัวเขาผิดหวังอกหักเสียใจค่ะ ทั้งที่เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่เหมือน จิตใจตัวเองไม่พร้อมอ่ะนะคะ เขาอาจจะ ไม่พร้อมแบบว่าเออรูปร่างยังไม่ดีโปรไฟล์ยังไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเงินยังไม่ ยังไม่ยังไม่ดีเลยก็เลยยังไม่ไม่อยากเจอกับคุณนะคะนะคะ และไพ่ก็เลยบอกว่าแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะคุณนะคะต้องรอเขาค่ะรอให้เขา มีความพร้อมทางทางด้านจิตใจอะค่ะ นะคะ ทางด้านจิตใจแล้วก็ ทางด้านการเงินด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเขาพร้อมเมื่อไรนะคะ คุณกับเขาจะได้พบเจอกันค่ะนะคะเขาจะมาชวนคุณไปออกเดทนะคะไปทานอาหารไปดื่มไปกินไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละ นะคะแล้วเขาก็จะมา เติมสีสันเรื่องราวความรักให้กับหัวใจของคุณนะคะ ว้าว ก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีนะคะเนี่ย บางคู่กรณีนะคะคุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่แบบว่า อาจจะโปรไฟล์ไม่ดีนะคะการเงินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขานั้นไม่กล้าไงคะไม่กล้าที่จะได้มาพบเจอกันกับคุณนะคะแต่ตัวเขาเองนะคะจาก จากหน้าไพ่แล้วนะคะเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากเลยค่ะแต่องค์ประกอบภายนอกของเขานั้นมันยังไม่พร้อมอะค่ะ นะคะยังไงคุณก็ อ่าก็แชทคุยกันไปก่อนก็ได้นะคะถ้าเป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นความรักที่อ่าใช้สื่อออนไลน์ค่ะคุณก็แชทคุยไปก่อนนะคะถ้าเขายังไม่วิดีโอคอลคุยกับคุณก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาอาจจะไม่พร้อมนะคะนะคะให้โอกาสเขาก่อนนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เขาคนนั้นนะคะพร้อมเร็วๆนะคะ ทั้งด้านจิตใจของเขาค่ะและขอให้คุณนั้นได้พบเจอกันไวๆนะคะ ค่ะและมิวก็ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย